ฉันจะไม่แต่งงานกับนาย
ชมพู่ ผมนัดแขกมาในงานของเราไว้หมดแล้วอะไว้หน้าผมบ้างเถอะ
จะต้องไว้หน้าอะไรอีกเหรอ ก็กิ๊กของนายอะส่งรูปลับให้ฉันไง ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อนายก็ดูนี่ดิ นายนี่มัน ทำตัวน่าสมเพชที่สุดเลยอะ
ชมพู่กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยนี่เธอเป็นใครเนี่ย
นี่นายช่วยไปส่งฉันหน่อยสิ เดี๋ยวฉันโอนเงินให้
แต่ฉันไม่ใช่แท็กซี่นะ
นะ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ
ถ้านายกล้าออกรถนะฉันทุบรถนายเละแน่
เฮ้ย รอแป๊บนึงฉันลงรถก่อน
เดี๋ยว นี่แกกล้าขู่ฉันเหรอ ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
เป็นไรปะเนี่ย
คนอย่างฉันเนี่ยนะ ไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก
เอ้า ไหนบอกไม่เป็นไรไง
ฉันสงสารนายอ่ะ เมื่อกี้นายเกือบโดนทุบรถแน่
สงสารจริงอะ
ช่างมันเถอะ ยังไงวันนี้ ฉันก็ขอบคุณนายมากเลยนะ ไว้ เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวตอบแทนนายแล้วกัน อ่ะ เอาเบอร์ฉันไว้นะ เฮ้ย ทำไมชีวิตฉันเนี่ย มันต้องมาเจอเรื่องแย่แบบนี้ด้วยเนี่ย ไป
นายท่านครับ รถนายท่านครับ พอดีวันนี้ร้านล้างรถคนเยอะมากเลยครับคิวเลยยาวไปหน่อยโทษทีนะครับนายท่านเลยต้องใช้รถผมเลยครับ
เอาเงินนี้ไปใช้ปลดหนี้ซะ
เอ๊ะนายท่าน ขอบคุณมากนะครับ
ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณอะถ้าไม่ใช่เพราะยืมรถคุณไปใช้เนี่ยวันนี้ผมคงไม่เจอเรื่องสนุกๆหรอก
ไป กินข้าวกัน เนี่ยร้านเนี่ยเป็นร้านของฉันเองนะ ถ้านายอยากจะกินอะไรอ่ะนายก็สั่งเลย เอ้ย แต่ว่า ห้ามสั่งเยอะนะเพราะช่วงเนี้ยลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านเท่าไหร่เลยอ่ะ
เรื่องกินข้าวไว้ที่หลังเถอะเดี๋ยวฉันขอไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะ
อืม
ฮัลโหล ฉันมีเรื่องให้ช่วยหน่อยอ่ะ
ลองชิมดู สวัสดีค่ะ วันนี้รับอะไรดีคะ
พอดีว่าผมจะสั่งข้าวไปเลี้ยงพนักงานทั้งบริษัทนะครับผมก็จะสั่งสัก400กล่องครับ
400 กล่อง จริงเหรอคะ
เดี๋ยวผมให้คนมาเอานะครับ
ค่ะ
ชมพู่ โอ้นี่เธอคบกับไอ้หนุ่มรถกระป๋องคนนั้นเหรอ โอ้โห ฉันมีเรื่องจะถามเธออยู่พอดีเลย ตอนนั้นที่เธอยกเลิกงานแต่งของฉันไปอ่ะรู้สึกเสียดายบ้างปะ
เสียดายสิ ไม่เสียดายได้ไงอะเสียดายที่ไม่ได้จัดการนายเร็วกว่านี้ไง
ปากแข็งเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ เดี๋ยวอีก2 วันอ่ะฉันกับเมย์จะมั่นกันละ ขอเชิญไปงานหน่อยนะ
สบายใจได้ ฉันไปร่วมงานของนายแน่นอน ใช่ปะ
ใช่
เจอกันครับ
นี่ ทำบ้าอะไรของนายเนี่ยไปรับปากเขาได้ไง
ฉันก็ช่วยเธอกู้สถานการณ์ไว้ไง ไม่ต้องห่วงนะถึงวันนั้นเนี่ยเธอแค่แต่งตัวสวยๆก็พอแล้วที่เหลือเนี่ยฉันจัดการเอง
เฮ้ยตายละงั้นฉันก็ต้องรีบไปหาชุดสวยๆแล้วก็แต่งหน้าทำผมมาดิ
เอ้ยเดี๋ยว ฉันเตรียมไว้หมดแล้วรับรองว่างานเนี้ย สนุกแน่
นี่ นายเช่ารถมาได้เหมาะเจาะพอดีเลยอะ
อ้าวนึกว่าใครไอ้กระจอกนี่เอง แล้วรถกระป๋องคันนั้นของนายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ นี่อย่าบอกนะว่ารถคันนี้ก็เช่ามาแต่จริงๆก็เข้าใจนะเพราะว่าในชีวิตนี้นายคงจะมีโอกาสมางานแบบนี้แค่ครั้งเดียวอ่ะ เพราะว่าที่นี่มีแต่คนระดับเดียวกับฉัน ไฮโซมีหน้ามีตา หรือพูดง่ายๆว่ารวยไง เห็นคนตรงนั้นไหม คนนั้นอ่ะเป็นผู้จัดการบริษัทสลันคอมพานีเพื่อนซีฉันเอง ปกติก็แบบว่าดีลงานด้วยกันบ่อยๆอะนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย นายลองมาเรียกเขามาหน่อยดิ
ได้ดิ
จิบหายแล้วนี่ นายทำอะไรของนายเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะ วันเนี้ย สนุกแน่ ทำไมอ่ะเขาไม่ยอมมาเหรอ
เขาไม่รู้จักนายไง เขาไปถึงผู้จัดการบริษัทใหญ่โตเงินเดือนเดือนหนึ่งของเขานะเท่ากับนายหามาทั้งชีวิตอ่ะเขาไม่คู่ควรที่จะมารู้จักคนอย่างนายหรอก ชมพู่ แฟนเธอนะจนยังไม่พอแถมยังหน้าด้านอีกนะ
เฮ้ย ใจเย็นนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันลองเรียกให้เอาไหม
นายเนี่ยนะเอาดิ
โตโต โตโต
นายท่าน สวัสดีครับนายท่านนายท่านมานี่ได้ไงครับ
นายท่าน
ใช่ ท่านนี้ชื่อคุณเทน เจ้าของสลันคอมพานี
เห็นบอกว่านายสองคนเนี่ยซี้กันเหรอ
เปล่านะครับนายท่านเขาแค่มาถามทางครับอีกอย่างเขาเป็นใครผมยังไม่รู้จักเลยครับ นี่ นายก้าวชื่อฉันแล้วก็ชื่อบริษัทไปแอบอ้างแล้วหากินงี้เหรอ <laughs> ได้รอคุยกับทนายได้เลยนะ ขอตัวโทรหาทนายนะครับ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่างานเนี้ยสนุกแน่
<laughs>
ไม่คัดอีกนะ